ทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมผันเปลี่ยน ยามรุ่งเรือง เราไม่ควรหลงไหลไปกับมัน และเตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวน ยามตกต่ำ ก็ไม่ควรสิ้นหวัง และยืนหยัด อดทนรอคอยได้อย่างไม่เสียกำลังใจ เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างมีจุดสิ้นสุดลง ไม่มีใคร ดีใจสมหวังไปตลอด ไม่มีใคร เลวร้ายเศร้าเสียใจนาน เราเพียงยอมรับและเข้าใจ เราจะผ่านไปได้ทั้งยามขึ้นและยามลง เพราะชีวิตของเรานั้น บางครั้งอาจรุ่งเรือง บางครั้งอาจตกต่ำ แต่ทุกๆช่วงเวลา ก็มีจุดสิ้นสุดของมัน หลายคนมักคิดว่า ทำงานหนักๆตอนวัยรุ่น หวังว่า จะได้ใช้ชีวิตตอนแก่ ซึ่งมันไม่มีจริง ตอนแก่ ถ้ายังไม่ตายก่อน หากยังอยู่ไหว มันคือการเตรียมตัวตายอย่างสงบแล้ว ถ้าตอนนี้ยังไม่ตาย เก็บบ้าง ใช้บ้าง ใช้มันบ้างชีวิต อย่ามัวแต่หาอย่างเดียว แค่อย่าใช้มันจนเกินตัว ทำไปเถอะ ความสุขในแบบของเรา แล้วไม่หนักหัวใคร จงมีความสุข ในแบบที่คุณเป็น อย่ารอว่า จะรอทำในวันพรุ่งนี้ เพราะบางที วันพรุ่งนี้ อาจไม่มีจริง เราไม่ได้โตมาเพราะคำคน แต่โตมาได้เพราะคำข้าวของแม่ คำไหนติ เพื่อดึงเราต่ำลง ก็อย่าเอามาคิด คำไหนติ เพื่อก่อประโยชน์ ก็เอามาปรับใช้ ชีวิตจะมีความสุขได้ คือ ต้องวางคำชม และคำด่าให้เป็น คำชม ฟังมากไปก็เหลิง คำด่า ฟังมากไปก็ทุกข์ มันมีพิษหมดแหละ แต่ การไม่ไปยึดติดกับมัน และมีความสุขในมุมเล็กๆของเรา ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ก็ย่อมดีที่สุดแล้ว